คอยไปให้ ไปให้อาหารป่าข้างหน้า
ไม่ไม่ไม่ต้องอุ้มไปสิเราจะอยู่กับใคร พ่ออุ้มเฉย
อ่ะมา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 
แล้วเขาก็เดิน
นี่ไงนี่นกกระจอกนกกระจอก มีกวางด้วยนะเห็นไหม ไม่ลองสินุยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดินมาหาเห็นไหมนั่นมันเดินมาหาแล้ว
แล้วเขาจะยกให้มัน
อืมนี่ไง
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ ลงมา
<laughs> คุณอยากอยู่เฉยๆเหรอ
เออเอาแค่พอน้ำพอเอาเข็มให้ไหม ให้ห่างๆเลยพี่ขุนเนี่ย
ห้ามให้ปะ ขนาดมันไม่มีอะไรเห็นไหม
ไม่เอากลัว
น่าเตาไว้มั้ยมีเตาด้วย
กลัวกลัว แม่
มันรู้ได้ไงว่าแม่มามันเรียกแม่เนี่ย นู่เตานู่เตา เตาลานปีเห็นไหม
ไม่เอาเราไม่ไป เราไม่ไป เราคือกระเป๋า
แต่เนี่ยก็อยู่กับพอเนี่ยพอก็อุ้มวันเนี้ย มันเป็นไรแพะ
ไม่เอา
กลับแล้ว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 เดินกลับแล้วเนี่ยเดินกลับแล้วไม่ข้าไปไม่ข้าไป อืม
ไม่ กลับ ไม่อยากไป
นี่แหละเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนี้ใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวพอขึ้นไปบนนี้ใช่ไหม
ไม่อยากไป อยากไป
ไปไหนเราอีกกลับบ้านแล้วเราต้องกลับไปทางนู้นนะหนุ่ย ไปเดี๋ยวไปหาป่าโอเคปะ โอเคไหม อืม อืม นักอะข้ามนักอะ
ไม่เอา
ไปไปทางนู้นไป มาหน่อยมาหน่อย หน่อยมาเร็วมาต้องเดินไปทางนี้หน่อย
อะไรเข็ม
มันไม่ออกมา
มันไม่ออกมามานี่ ไม่มีอะไรค่ะมันไม่ออกมามีพ่อเขามาอยู่
หนุ่ยก็ไปกลัวตามน้องไง นี่ในรุ่นมีไดโนเสาร์ด้วยสนามเด็กเล่นนั่นนะ นี่สนามเด็กเล่นด้วยไหม
ดีนะที่ซื้อผักเยอะเอามาให้เองเลย
<laughs> นี่มีไดโนเสาร์ด้วยมาดูดิ โอ้
ตัวใหญ่ก็มี
เออเห็นไหม
ตัวใหญ่อะ
ไดโนเสาร์บอลละข้ามาอุ้มอยู่ใจเล่า
ตัวใหญ่ก็มีตัวใหญ่อะ
อืม จับปะ แอมเห็นไหม นี่ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นครับช่วยจังเลย หมดแล้วเดี๋ยวไปอาหารปลาไง โยนไปเลยดิ บอกพี่คุณพี่เข้มบอกว่าจะผ่านมาได้เกือบตายครับลองกันดูได้ เมื่อก่อนตอนไม่เด็กหนุ่ยไม่เห็นลองเลย
ลองเดีย
เออ เมื่อก่อนตอนหนุ่ยมาเด็กๆหนุ่ยไม่เห็นลองเลย ไปไป ไปหาอาหารปลาไป เออ
ทางนี้ก็ดับนะลูก หาดูดูทางด้วยลูก ไปให้อาหารปลาหรือเปล่า ทางนี้มันรับไปทางนั้นได้ไหมเหรอ
เนี่ย
เอาให้ ขนมปัง
อ้าวครับพอมาโซนอาหารปลาเงียบแล้วครับ อ้าวอะไรอ่ะคุณ ลูบมันได้แต่เจียวชกมือออกเนี่ยนะ พอว่าเด็กข้ามได้เตะไปเตะมาตกน้ำผมเลย พี่คุณมันไม่กินเลยมาโยนนะพี่คุณ แต่
ยังไม่ตาย ยัง
ลองโดดลงน้ำนะ
ไปวะ จะตายแล้ว
ได้เฮ้ยของเท้าน้องเรื่องของเท้า
อ้าวโอเคแล้วครับวันนี้ เรามาเที่ยวที่ฟาร์มแกะนครนายกเรียบร้อยแล้วครับ อาจจะไม่ได้เดินอะไรมากนะเพราะว่าข้อมันไม่ได้มีเยอะครับ โอเคครับพี่คุณสวัสดีครับ อ้าวนักเคสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าจบเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
น้ำโบ